ซาลาเปาขาวๆนุ่มๆแบบนี้ทำไม่ยากนะคะ มีวัตถุดิบแค่เนย แป้งซาลาเปา ยีสต์ น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลไอซิ่ง เกลือผงฟูน้ำเปล่าแล้วก็น้ำอุ่นนะคะ อันดับแรกเราเอายีสต์กับน้ำอุ่นมาผสมกันพักไว้นะคะ ให้ยีสต์ขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็เอาในส่วนของแป้งแล้วก็ผงฟูร่อนรวมกันนะคะ พักไว้นะคะ เมื่อยีสต์ของเราขึ้นดีแล้วนะคะ เราค่อยเอามาใส่ผสมรวมในแป้งนะคะ แล้วเราก็ผสมในส่วนของน้ำตาลเกลือน้ำนะคะ ผสมให้เข้ากันพักไว้นะคะ เห็นไหมคะ ยีสต์ขึ้นฟูแล้วเราก็เอามาเทใส่ในส่วนของแป้งซาลาเปาที่เราผสมไว้แล้วก็ค่อยๆเทน้ำผสมลงไปนะคะ ค่อยๆนวดให้เข้ากันไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนเราได้เนื้อประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของเนยจืดนะคะ แล้วก็นวดนวดให้เข้ากันผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเราจะพักไว้หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ พักเรียบร้อยแล้ว แป้งจะขึ้นฟูแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ฟูแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาออกมานวดไล่ลมอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ประมาณนวดประมาณห้านาทีนะคะ เราก็จะมาตัดแบ่งนะคะ เห็นไหมคะ เราจะสังเกตว่าแป้งเนียนมากเลยนะคะ แล้วเราก็มาตัดแบ่งตามขนาดที่เราต้องการเลยนะคะ วันนี้นงนุชจะทำไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ จะไม่ทำไซส์เล็กนะคะ เราก็นวดนวดทำให้กลมๆนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ ทำแบบนี้จนหมดเลยนะคะ แล้วเราค่อยมา เติมไส้นะคะ ทีนี้เราจะปั้นแล้วก็ เติมไส้เข้าไปนะคะ เป็นไส้หมูแดงนะคะ เห็นไหมคะ ปั้นๆแบบนี้เราไม่ต้องเน้นกลีบสวยงามมากนะคะ เพราะว่าไม่ใช่มืออาชีพนะคะ อันนี้ทำทานเองนะคะ ก็ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทุกชิ้นเลยนะคะ ทุกก้อนเลยนะคะนี่เลยค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นซาลาเปาโฮมเมดนะคะ ทำกินแบบง่ายๆนะคะ แต่ว่าอร่อยมากขอบอกนะคะ แป้งขึ้นฟูดีมาก ปั้นครบแล้วเราจะพักแป้งสิบห้านาทีเห็นไหมคะ พักแป้งเรียบร้อยจะได้ฟูแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ก็จะเตรียมนึ่งนะคะ นึ่งแต่ละถาดเราก็จะใช้เวลาสิบห้านาทีนะคะ คือซึ้งเนี่ยไม่ใหญ่นะคะ ก็จะได้ประมาณห้าก้อนต่อรอบนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาแบบนี้เลยจัดไปเลยค่ะเอาใส่ซึ้งนึ่งสิบห้านาที เราจะได้ซาลาเปาฟูเต็มซึ้งแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ต้องบอกว่านุ่มมากแล้วก็น่ากินมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลองทำกันดูได้นะคะ สูตรนี้ทำง่ายมาก ทักมาหลังบ้านได้นะคะ ใครชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ